โอไฮโอโกไซมัสค่ะ สวัสดีทุกคนตอนเช้านะคะ วันนี้พามาร้านราเมงนะคะ แต่ไม่ได้กินราเมงนะคะ วันนี้เราจะมากินสึเกเม็งกันค่ะ ร้านนี้เป็นร้านแถวแถวบ้านนะคะ เป็นร้านที่ถูกปากสุดแล้วค่ะ เท่าที่กินมา ปกติร้านจะเปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ แต่เรามา สิบโมงครึ่ง เริ่มแรกเราก็ต้องมาเขียนชื่อจองก่อนนะคะ ก่อนเข้าร้านค่ะ ขนาดมาเร็ว สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็ยังมีคนมา รอคิวเยอะมากเลยนะคะ หน้าร้านก็จะมีป้ายบอกเมนูพิเศษของแต่ละวัน บอกอยู่นะคะ บางเมนูก็จำกัดวันกินนะคะ เช่นแบบ มีวันอาทิตย์เท่านั้นอะไรแบบนี้ แล้วก็บางเมนูก็มีจำกัด ที่เนาะว่ามีกี่ที่ของแต่ละวันเท่านั้น ต้องดูที่ความโชคดีเนาะ ว่าจะได้กินหรือเปล่า ถ้าได้เป็นสมาชิกในไลน์กับทางร้าน จะมีการแจ้งเมนูว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง แต่ไม่ได้ทุกวันนะ เขาเหมือนเขาจะส่งแค่เสาร์อาทิตย์แค่นั้น นี่ก็เป็นเมนูในร้านนะคะ ก็มีรูปภาพให้เราดูเนาะ ความพิเศษของร้านนี้ก็คือเราสามารถเลือกชนิดของชาชูได้ว่าจะเป็นแบบต้มหรือแบบย่าง ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ แล้วก็เราสามารถเลือกชนิดของเส้นราเมงได้นะ ถ้าให้แนะนำก็จะเป็นเส้นชิชิเระนะคะ ก็มีทั้งราเมงแล้วมีสึเกเม็งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินสึเกเม็งกัน มาดูกันว่าสึเกเม็งมันกินยังไง สำหรับสึเกเม็งที่เราสั่งไปนะคะ มันสามารถ เลือกปริมาณได้เนาะถึง หกร้อย กรัมเลย วันนี้เราสั่งเส้นไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนคุณโอกิ สั่งเส้นไป สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ชาชูไม่เหมือนกันเนาะ เราสั่งชาชูแบบย่างมา น่ากินมาก เมนูแต่ละเมนูจะให้ท็อปปิ้งไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราสั่ง สึเกเม็งที่เป็นซุปปลาเนาะ เขาก็จะมีผงปลามาให้นะ ไว้ใส่ในสึเกเม็ง แล้วก็ มีผัก อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็หอม แล้วก็อันนี้เป็นผงแกงกะหรี่ ส่วนคุณโอกิเขาเป็น ซุปน้ำเต้าหู้ก็ได้ชีสมานะคะ ใน อันนี้ของคุณโอกิ สามร้อยห้าสิบ กรัม มาซุปสึเกเม็งมาแล้วค่ะ กลิ่นน้ำเต้าหู้ แรงมากนะคะ น้ำเจ้มจนมากเลยค่ะ ส่วนของเราก็มาแล้วค่ะ น้ำซุปปลานะคะ อันนี้หอมกลิ่นปลามาก เจ้มจนเหมือนกันค่ะ เขาจะใส่ถ้วยหินมาแบบนี้นะคะ ที่ผ่านความร้อนมาแล้ว อย่าไปแตะนะมันร้อนมาก เขาเรียกถ้วยหินปะ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะ ลองไปหาดู มาวิธีการกินก็คือเราคีบเส้นขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาไปจุ่มในน้ำซุปนะคะ แบบนี้ ดูความเจ้มจนของซุปนะคะ นี่ซุปสึเกเม็งจะมีความเข้มข้นมากกว่าซุปราเมงนะคะ มาอันนี้เป็นผักที่คุณโอกิสั่งเพิ่มนะ ร้อยเยนค่ะ ได้เยอะมาก ผักลวก เขามีเลมอนให้นะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวๆก็บีบลงไปได้เลยค่ะ หอม 熱い？เด็ด อร่อยมาก มันมีความเข้มข้นไม่ต้องปรุงอะไรเลย เขามีเครื่องปรุงให้นะ ตรงนี้ มีแบบพริกแบบญี่ปุ่น อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร เขาก็โชยุ แล้วก็น้ำมะนาว อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วมีน้ำมัน อร่อยมาก ขออนุญาตกินก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณโอกิจะใส่ท็อปปิ้งลงไปนะคะ จะมีหอม แล้วก็ผักอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก แล้วก็ชีส ใส่ชีสลงไปค่ะ ส่วนของเราก็เป็นผงปลาแห้งนะ ใส่ลงไป ก็จะเป็นแบบนี้ ต้องรีบกินนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำซุปมันเย็นแล้วมันจะรสชาติมันจะเปลี่ยน แล้วมันจะไม่อร่อย เราต้องกินตอนที่มันร้อนๆนะคะทุกคน ชาชูของเราชาชูย่าง นี่กินไปได้ครึ่งหน่อ ภาพตอนนี้ก็คือใกล้หมดแล้ว เหลืออีกนิดหน่อยนะคะ อร่อยมาก อร่อยของแท้นะคะ อยากให้ทุกคนมาลิ้มลองที่ร้านนี้นะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าเมงยะทากะนะคะ อยู่ที่จังหวัดโตชิงินะ ใครอยากมาเดี๋ยวจะส่งพิกัดไปให้นะ คาเร
เลยทะเล
เราไม่ได้ใส่คาเรไม่เป็นไรไม่กิน ให้คุณสามีกินไป อืมยืดตัก มาเตมาเตะ ก็ราคาของเราก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เยนนะคะ ส่วนของคุณโอกิ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็บวกผักไป หนึ่งร้อย เยนเนาะ ก็ทั้งหมดก็ประมาณ สามพัน เยนค่ะ สองเซตด้วยกันค่ะ จ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีค่ะ